พีคสุดๆที่ผมจัด เก้าพันสองร้อย คน เดือนนึงประมาณ สามสิบ งานขึ้นไปครับไวรัสโควิดเนี่ยที่มีผลกับเราคือคนดูน้อยลงจากคนดูร้อยคนก็เหลือประมาณห้าคนหรือสิบคน ป๋าช่วยพาม่วนนะครับในนามที่ที่แฟนเพลงทั่วไปรู้จักคือเขาเรียกว่าป๋าช่วยพาม่วนผมเนี่ยเปิดคาเฟ่อยู่แถวลาดพร้าวมาช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ด้วยสภาพเศรษฐกิจทำให้กิจการดำเนินการต่อไปไม่ได้ก็เลยหันมาจัดงานปิดวิกหมอลำแล้วก็ศิลปินทั่วไปตามทั่วกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกในหัวเราเนี่ยเรามีอยู่แล้วว่าเราจะต้องไปตรงไหน ที่คนเยอะจัดแล้วคนเยอะมันได้ตังกำลังซื้อเยอะเราจะเป็นคนกำหนดเองเราบุ๊กคิวศิลปินไว้แล้วตั้งแต่ล่วงหน้าสองเดือนสามเดือนหรือเป็นปีงานเราเนี่ยคือเป็นงานปิดวิกคือล้อมล้อมรั้วสังกะสีล้อมผ้าจำหน่ายบัตรหน้าประตูหนึ่งร้อยสี่สิบบาทก็ชาวบ้านก็มาซื้อบัตรเข้าไปครับก็มีบ้างเปิดฟรีเป็นครั้งคราวเพื่อตอบแทนลูกค้าถ้าคนพีคสุดๆที่ผมจัดโดยเฉลี่ยเนี่ยที่พีคยุคพีคเลยก็ เก้าพันสองร้อย คนที่ตลาดบางบอนแล้วก็ที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ดินแดง แปดพันแปดร้อย คนครับช่วง high season ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเฉลี่ยแล้วก็สามสิบ สามสิบงานขึ้นบางวันก็ สามสี่ งานเดือนนึงประมาณสามสิบงานขึ้นไปครับออกเกือบทุกวันครับออกเกือบทุกวัน ที่ที่ที่เรามาจัดนะครับที่เรามาจัดปิดวิกที่พอขายได้ที่เป็นขายได้ที่ดึงแฟนเพลงมาเที่ยวได้เนี่ยก็มีหมอลำซิ่งกับหมอลำเรื่องต่อกรหมอลำซิ่งก็จะเป็นวงเล็กหน่อยชายหนึ่งหญิงหนึ่งแล้วก็มีแดนเซอร์มีนักดนตรีมีเวทีก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนกับหมอลำเรื่องต่อกรก็จะมีเนี่ยอย่างเนี้ยปฐมสาวน้อยเนี่ยทีมงานก็ประมาณ สองถึงสามร้อย คนก็จะมาเป็นทีมใหญ่ก็ลำเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่หัวค่ำสามทุ่มยันหกโมงเช้าเล่นข้ามคืนครับหมอลำซิ่งก็เริ่มเริ่ม drop ลงไปแล้วเพราะว่าความอลังการมันสู้พวกพวกนี้เขาไม่ได้พวกนี้ผลงานเขามาตรฐานแต่หมอลำซิ่งมันเป็นตามกระแสที่ผ่านมาตามกระแส กลุ่มคนอีสานมาทำงานในกรุงเทพหรือปริมณฑลตามโรงงานแล้วก็กลุ่มเกย์กระเทยเขาชอบพวกนี้คือแต่งตัวสวยงามอลังการเขาจะชอบเขาจะชอบกันแล้วก็ชาวบ้านทั่วไปแต่กลุ่มนี้เขาจะเหนียวแน่นมันไม่เหมือนศิลปินตัวอื่นเพลงไม่ดังคนเขาก็ไม่ดูแล้วแต่พวกนี้ผลงานเขาเสมอต้นเสมอไปเขาปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยยังไม่มีผลกระทบเท่าไหร่แต่กุมภามีนาเนี่ยกระทบมากเราต้องยกเลิกงานคือเรื่องเรื่องเกี่ยวกับไวรัสโควิดเนี่ยที่มีผลกับเราคือคนดูน้อยลงจากคนดูร้อยคนก็เหลือประมาณห้าคนหรือสิบคนที่เราหยุดไม่ใช่เพราะว่าเรากลัวขาดทุนสถานการณ์หนักกว่านี้เราก็มีมาแล้วหน้าฝนหน้าอะไรเราก็จัดฝนตกทงๆเนี่ยเราก็รอจนถึงทุ่มสองทุ่มจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกเนี่ยเราไม่อยากยกเลิกสักงานที่เราจัดงานมาแต่เรากลัวอะไรรู้ไหมกลัวมีผลกระทบกับชาวบ้านที่เขามาดูศิลปินที่มาแสดงให้เราทีมงานเราทั้งหมดบุคลากรทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับงานเราเนี่ยถ้าติดโรคไปแล้วทุกคนก็จะต้องลำบากมันจะเป็นผลกระทบวงกว้างหมดหมอลำวงนี้ก็ต้องหยุดแสดงศิลปินคนนี้ก็ต้องหยุดแสดงสถานที่ตรงนั้นแม้กระทั่งทีมงานเรา ก็ต้องหยุดหมดโดนกักตัวทุกคนทำมาหากินต่อไปไม่ได้ก็เลยเลือกที่จะหยุดเพื่อดูสถานการณ์ก่อนว่ามันเป็นยังไงหลายคนที่มาเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็มาเคยมาบ่นป๋ามันไม่ไม่ดีอะไรพวกนี้เขาก็ทำมาหากินยากมันไม่เหมือนแต่ก่อนก็อยากให้ทุกคนสู้เราก็สู้เหมือนกันมีภารกิจทุกคนงวดรถงวดอะไรก็ส่งเดือนหนึ่งแสนกว่าบาทมีลูกน้องที่ต้องดูแลประมาณสามสิบคนก็กำลังหาทางออกอยู่ว่าจะช่วยดูแลเขายังไงบ้างครับผมครับครับ